พ่อใหญ่
เอา มาพี่จังกินก่อนแม่ยาย
ได้ข่าวว่าลูกชายเจ้าบ่สำบายบ่ พ่อใหญ่ไปทางใดน้อเฮือนคือเงียบแท้
โอ้ยแกงหน่อไม้กินแซ่บๆบัดนี้
พ่อใหญ่
เอา มาพี่จังกินก่อนแม่ยาย
ได้ข่าวว่าลูกชายเจ้าบ่สำบายบ่
เออ
โอ้
บ่ได้ได้
ข้อยก็เลยมาส่องเบิ่ง
มาซองเบิ่งเออนอนอยู่ในเฮือนผมยังบ่ทันตื่นอยู่บ่สบาย
เออ บ่ เป็นแฮงบ่ล่ะ เป็นหลายบ่
กับ กับบ่ปานใด
อ๋อ
ก็สิแกงหน่อไม้
โอ้ยหน่อไม้ซะมาหน่อใหญ่แท้พ่อใหญ่
โอ้อยู่ในสวนเหรอเจ้าอยากเจ้าก็ไปซับเอาเด้ออยู่ในสวนข่อยหั่นละ
สวนเจ้าก็ไกลเนาะ
อะ
ไกล
ก็บ่ไกลปานใด
อยู่โคก
เออ
คักเนาะอุ้ย
พุ่นน่ะหน่องามเลยแท้
พี่สังอันนั้นล่ะ
ดอกกระเจียว
นกกระเจียว
เออซื้อมาเมื่อเช้านี่
ซื้อมา
แม่น
มางามมาหอมแท้
ก็งามอยู่เด้ล่ะ ไปเก็บมาสดๆ
คักเนาะ
คักคักคักงามงาม
อีน้อยอยากกินแกงหน่อไม้
เออจะกินกันเดี๋ยวข่อยแกงสุกก็จังมาแบ่งเอาเด้อ
ขอซะหน่อนี่
ฮะ ขอ
เออ อู้ยบักใหญ่นี่ เจ้าไปตัดเอาใหม่เด้อพ่อใหญ่
ข่อยก็หากับพอซ้ำนี่
โอ้ยไปตัดเอาใหม่
มันสิได้แกงอยู่บ่ล่ะมื้อนี้นั่น
ข่อยบ่ได้ไปไง อันนี้อ่อนกว่าเว้ยอะ ขอมาต้มหน่อยเด้อ
ขออีกโอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยเจ้าสิเอาซุอย่างซุแนวอีหลีเนาะ
แหนะ คักเนาะ เดี๋ยวสิมาใหม่ มาแต่วัด ก็เลยเวเขามาเบิ่ง อืม
โอ้ยสิได้แกงอยู่บ่ซะข่อยมื้อนี้นั่น
เมื่อก่อนเด้อค่ะ
เอ้า บ่ซ่องมึงบ่ลูกข่อยนั่น
เดี๋ยวสิมาใหม่มาอาบน้ำก่อนฮ้อน
โอ้ อีนายอันนี้เนาะสแม่นซาดเจ้าคัก บ่ได้กินดอกแกงหน่อไม้ข่อยมื้อนี้ซั่นนะ
โอ้ยมาได้จังหวะพอดี กำลังอยากกินแกงหน่อไม้
ข่อยก็เลยบ่ได้กินแกงหน่อไม้จ้อยบาด เฮ็ดจั่งใดล่ะ เหลือส่ำนี้ มันสิพอแกงล่ะบ่พี่น้อง กะซาดแม่นเลามาได้จังหวะคักเนาะแม่ใหญ่มักขอนี่ก็ได้โอ้ย ก็สร้างดอกถือว่าทำบุญทำทานเนาะพี่น้องเนาะ ไป ไปจอบกินนำเลาต่อ